สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถนะฮะ ก็เก็บงานเสร็จเรียบร้อยครับกับเจ้า Mercedes-Benz นะฮะ คันนี้เป็น อี สองสองศูนย์ นะครับคันนี้เป็นโค้ด C นะฮะเกียร์ออโต้ เครื่องสี่สูบนะครับผม รถก็สีสัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสีสันสวยทั้งคันนะฮะ เครื่องจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะช่วงล่างจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องดีช่วงล่างดีแอร์เย็นนะฮะ ย้ำนะครับว่าพร้อมใช้งานฮะพร้อมใช้งานทางไกลยาวๆนะครับ ไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะฮะ สีสันสวยงามแบบนี้ทั้งคันนะฮะ ภาษีเต็มปีนะครับต่อให้เรียบร้อยนะฮะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทครับผม พูดคุยต่อรองได้นะฮะ มาดูรถทดลองขับหนึ่งร้อยโลได้เลยครับผม นะครับ ขับแบบหล่อๆนะฮะ จบๆนะครับสภาพคีนๆจบๆนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านในครับ ภายในนะครับแผงประตูสวยทุกบานนะ กระจกไฟฟ้ามองข้างไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ นี่ฮะ รถสวยกิฟนะครับย้ำเลยนะฮะ ด้านหลังนะครับ เบาะสวยทุกตัวนะฮะ ฝ้าเพดานสะอาดนะครับ นี่นะฮะ ครับแผงประตูสวยแบบนี้นะ รถเอาไปใช้ไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะครับรถผมทำเก็บงานเรียบร้อยนะเจ้าของเก่าดูแลดีนะครับ ช่วงล่างไม่มีดังสักนิดนะฮะเครื่องนิ่งนะฮะ ย้ำนะครับว่ารถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะฮะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับ นี่นะคอนโซลหน้านะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ สวยนะสวย ย้ำนะครับว่าสภาพจบๆ clean ๆนะฮะ สภาพหายากนะครับแบบนี้ อี สองสองศูนย์ โค้ด C นะฮะ สไตล์ป๋าๆจัดทรงหล่อๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์กันครับ กุญแจนะฮะ วันนี้ออกจะมืดๆหน่อยนะครับผมรีวิวค่ำหน่อยนะฮะ ตัดเครื่องชึ่งเดียวติดนะฮะ ตัดแอร์นะครับ แอร์เย็นทั่วทั้งคันนะฮะคันนี้ รอบเครื่องปกตินะฮะย้ำนะครับว่ารถไม่เคยติดแก๊สนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงให้ชมนะฮะ แอร์เย็นนะครับเครื่องนิ่งๆนะฮะรถไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับน้ำมันล้วนนะฮะ เดี๋ยวไปดูในฝากระโปรงครับ เนี่ยเครื่องนิ่งๆนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะฮะ รถเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะฮะ นี่ครับ ซอกตะเข็บแผ่นเพจก็เดิมๆนะฮะ เครื่องเดินเรียบนะฮะ เอาไปใช้งานไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะครับ ทางไกลยาวๆหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันบาทราคามาต่อรองได้นะฮะ อีกรอบนะฮะ ภาษีเต็มปีนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันบาทนะฮะราคาต่อรองได้นะ รถสวยได้สภาพนะครับ สภาพหนึ่งในร้อยคันนะฮะการันตีเลยครับคันนี้ ยางไม่ต้องห่วงฮะยางดอกเต็มสี่เส้นนะครับ ริ้วรอยนิดๆหน่อยๆผมเก็บให้เรียบร้อยนะ เอาไปใช้แบบหล่อๆฮะ สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับ นัดดูรถได้ที่บ้านเฮียอาร์มเลยนะฮะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด นะฮะ มาดูรถทดลองขับหนึ่งร้อยโลได้เลยครับยินดีครับ เฮียอาร์มคนรักรถสวัสดีครับผม